สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ วันนี้เวลา 13:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ ในการนี้สภาสถาบันมีมติขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์การจัดการแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยทรงพระวิริยะอุตสาหะและทรงอุทิศพระองค์สนับสนุนและพัฒนางานประเทศให้ราษฎรไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทรงส่งเสริมด้านการพัฒนาองค์กรและหน่วยงานต่างๆก่อให้เกิดประสิทธิภาพอันจะนำสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนและความเจริญก้าวหน้าในอนาคต จากนั้นพระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกและปริญญาโท รวม 1,272 คน โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่า บัณฑิตทั้งหลายสามารถสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาระดับสูงแห่งนี้ได้ กล่าวได้ว่าเพราะมีความเพียรเป็นที่ตั้ง ความเพียรจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสรรค์ความสำเร็จทุกอย่าง คนเราแต่ละคนแม้จะมีพื้นฐานความรู้ความสามารถแตกต่างกันแต่ก็อาจสำเร็จการศึกษาในระดับสูงเช่นเดียวกันได้เพราะมีความเพียรพยายาม บัณฑิตเมื่อได้ภาคเพียรศึกษาจนสำเร็จการศึกษาทั่วกันแล้วจึงควรจะได้ภาคเพียรพยายามให้ตลอดต่อเนื่องทั้งในการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถให้สูงขึ้นและในการนำความรู้ไปใช้ประกอบกิจการงาน ข้อสำคัญควรระลึกไว้เสมอว่าความเพียรพยายามที่จะพัฒนาตนพัฒนางานให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นเป็นพื้นฐานแห่งความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานทั้งปวง หากบัณฑิตนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาให้ได้ประโยชน์ความเจริญวัฒนาก็จะบังเกิดขึ้นทั้งแก่ตนเองและส่วนรวมอย่างไพศาล